พอดีเห็นมีคนถามนะ เรื่องอยากให้วัตถุเปล่งแสงใช่ไหม หาวิธีนี้มาหลายเดือนเลยนะใน Photoshop นะหาไม่ได้นะครับ โอเค เห็นแล้วแบบอยากจะทำคลิปให้ดูเลยนะ ไปดูดีกว่านะครับอ่ะอันนี้เอาภาพนี้แล้วกันนะครับ อยากสมมุติว่าผมจะครูออมจะทำภาพนี้ให้น้องเขาเปล่งแสงมาด้านข้างโดยใช้ layer style ใช่ไหม นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เนี่ยไอ layer เนี้ยเราต้องแยกเป็นก้อนก่อนนะเป็นก้อนๆนะครับ หมายความว่าเราจะทำกับโฟลเดอร์ก็ได้สมมติเราแยกเป็นก้อนแบบนี้นะครับแบบโฟลเดอร์ก็ได้ หรือเราจะทำเป็น ตรงนี้เป็น layer เดียวก็ได้แบบนี้เป็นก้อนๆผมครูออมตีเป็น layer เดียวดีกว่า จะได้เข้าใจง่ายเนาะนะครับแต่ว่า layer style ทำกับโฟลเดอร์ได้นะครับอย่างนี้น้องไทกะนะครับเราจะให้น้องเขาเปล่งแสงออกมา ให้เราไปกดตรงนี้นะครับ ตรง FX นะครับ ตรงนี้ นะครับ กดเราเลือก outer glow นะครับ นี่ outer glow ตรงนี้นะ outer glow กดหนึ่งที่ เนี่ยเปล่งแสงแล้วเห็นไหมง่ายไหม ตรงนี้นะครับ outer glow เดี๋ยวเราจะมาเข้าใจตรง blending mode ที่ทำให้น้องเปล่งแสงกันก่อนดีกว่า มันจะมี normal นะ จะมีตัวที่ครูแนะนำเลยนะ ก็คือ screen นะครับ ตรงนี้เป็น screen ตรงนี้แนะนำเลยนะ ตัวใช้สกรีนนะครับ ปึ๊บ มันจะได้แสงมาสวยๆนะครับ overlay ก็เป็นการลดนะลดความ หนาแน่นนะลดความหนาแน่นนะครับ ให้มันสว่างอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเลือกการเลือกสีนะครับ เนี่ยอยากจะเลือกสี ก็แล้วแต่จะเลือกสีได้เลย เราเลือกสีอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการ ครูเลือกสีทองทองแล้วกันนะครับ ชอบสีทองทองนะครับเหลือง อ่อนๆแนะนำให้ใช้สีอ่อนๆนะครับ แล้วก็ตรง strength เนี่ยจะเป็นความหนานะครับ จะเป็นความหนา นะครับ แนะนำว่า strength เนี่ยน้อยๆนะครับ แล้วก็ไอ้ไซส์เนี่ยเยอะๆหน่อยเนี่ยเยอะๆหน่อย เห็นไหมครับ ไซส์เยอะ strength น้อย แล้วก็อาจจะขยับ strength มานิดนึงนะครับ โอเคเนี่ยเป็นแสงแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะได้แสงที่มันแบบเข้มๆ แบบแสงแบบเหมือนดูแบบเข้มๆสว่างๆเลยอ่ะ สกรีนอาจจะไม่ตอบโจทย์นะ อาจจะแนะนำเป็นตัว อาจจะเป็น color dodge ไหมนี่เห็นไหมสีก็จะแตกต่างไปนะครับ color dodge นะครับ หรือว่า add เนี่ยก็จะเร่งความสว่างยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มที่เกี่ยวกับแสงทั้งหมดนะครับครูออมแนะนำตั้งแต่ตัว lighten เนี่ย lighten เนี่ย จนถึง hard mix เลยเนี่ยกลุ่มเนี้ยคือกลุ่มที่ทำงานเกี่ยวกับแสงกับสีนะครับ คือกลุ่มนี้สามารถใช้กับ outer glow ได้ดีนะครับ แต่ถ้าคิดไม่ออกให้ใช้สกรีน นะครับ ดีกว่าหรือก็เนี่ยไล่ลงมาไล่ลงมาเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ แล้วก็ปรับแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ ว่าจะเอาแบบน้อยหรือเยอะอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนพวกนี้ไอ้พวกนี้การแบบวงแสงเนี่ยสามารถไปเล่นเองได้ นะครับ ไปเล่นไปลองเล่นดูนะ มันจะแสดงแสงออกมาแบบในรูปแบบต่างๆ ขึ้นอยู่กับ curve ที่เราตั้ง นะครับ โอเค ปิดเปิดนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ในการใช้ตัว outer glow นะครับ